ขอปั่นรางวัลเล็กก่อน ขอเริ่มต้นจากพระพิฆเนศ องค์น้องจากอาจารย์น้ำสิบสององค์
ค่ะ ค่ะ
นะครับมูลค่าการบูชาเก้าร้อยขออภัยครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่วันนี้จะมามอบให้กับลูกศิษย์ลูกหาอ่ะตอนนี้ขอเชิญทีมงานปั่นได้เลยนะครับ
เชิญได้เลยค่ะ เราจะไปเริ่มกันที่องค์พระพิฆเนศทั้งหมด สิบสอง รางวัลนะคะ อ่าเชิญได้เลย
เชิญอาจารย์น้ำได้เลยครับเอาละครับอาจารย์น้ำจะจับมา ตอนนี้นะครับหนึ่งแสนยังทันอยู่พอหลังจากที่เราจับรางวัลเล็กจบจะถือว่าหมดสิทธิ์ในการส่งรางวัลทันที
ค่ะ อืม
และคนแรกที่จะได้รับกับมืออาจารย์น้ำ
ต้องอยู่กับเราภายในงานนะต้องอยู่กับเราภายในงานนะ
เอาตบมืออาจารย์หน่อยแล้ว คนต่อมาครับ
มาเลยค่ะสำหรับท่านต่อมาค่ะ และสำหรับท่านต่อมานะคะที่จะได้รับองค์พระพิฆเนศค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคุณ มันธนาค่ะ เอฟ ซี ของคุณเนส
ครับพระพิฆเนศองค์ต่อมาจากอาจารย์น้ำได้แก่คุณชาล็อตออสตินครับ พระพิฆเนศได้พระพิฆเนศเดี๋ยว น้องหันมาบอกพิธีกรพี่เล็กคะหนูได้หนึ่งแสนแล้วคะ รางวัลเล็กรางวัลเล็กก่อนอ่ะชาล็อตเชิญรับจากอาจารย์ทุกคนลุ้นได้นะครับเดี๋ยวขออาจารย์น้ำมอบพระพิฆเนศเป็นรุ่นนะครับบารมีคเณศมหาเศรษฐีให้กับชาล็อตออสติ
นี
น่
และสำหรับท่านต่อมาค่ะ ยินดีด้วยกับคุณมิ้นท์อาทิตยาตั้งมนัสสุขุมค่ะ อยู่ไหมเอ่ย คุณมิ้นท์อาทิตยาค่ะ
อยู่ยกมือนะครับ
อ๋ออยู่อยู่
และคน อยู่นะครับเชิญได้เลยครับบนเวทีครับและคนต่อมานะครับได้แก่คุณได้อีกนะเพราะว่าหนึ่งแสนยังไม่ยังไม่มานะ
อ่ะอยู่ค่ะ ค่ะ
ใครอยากได้ยกมือหรือเดินไปก็ได้ให้เพื่อนวิ่งไป อีกสามรางวัลครับ
แต่อย่างที่บอกนะคะว่าสำหรับรางวัลเล็กนะคะที่ได้ในวันนี้นะ ชิ้นส่วนเดี๋ยวเราจะกลับเข้ากล่องเหมือนเดิม ยังมีสิทธิ์ลุ้นหนึ่งแสนบาทเหมือนเดิมอีกสิบเอ็ดเดือนเลยนะคะ มา
คนต่อมานะครับได้แก่คุณจันทิมากะรามหรือคุณต้าจ้า
ค่ะ อยู่ไหมคะนั่นไงมาแล้วค่ะ เชิญเลยค่ะคุณต้า อีกหนึ่งท่านค่ะ ยินดีกับคุณแจนลินดาค่ะ อยู่ไหมเอ
คุณแจลินดาครับ
่ย
อาจารย์ขออีกหนึ่งรางวัลครับ เดี๋ยวชาล็อตได้ทุกสิ่ง เหลือแค่เงินหนึ่งแสนน่ะจะได้หรือเปล่าเนี่ย ชาล็อตออสตินเชิญเลยครับชาล็อตนี่ใครส่งให้หนูชาล็อตได้บัตรห้องพักบ้านสวนมาริโก มูล เออ เอาละตั้งจิตอธิษฐานนะเผื่อจะได้ไปพักที่เดียวกันกับชาล็อต
ใช่แล้ว ขอบคุณมากค่ะ และสำหรับท่านต่อมาค่ะ ที่พระนะคะสามพันสองคือยินดีกับคุณ เฮงๆปังๆนะคะทุกคน และขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพด้วยค่ะอยากจะเจอกับศิลปินคนไหน
และย้ำ เฮ้ยศิลปินยังอยู่นะ